คุณมีปัญหาเหล่านี้หรือไม่ ปวดข้อ ปวดเข่า จะลุกก็โอย จะนั่งก็โอย ข้อเสื่อม เกาต์ รูมาตอยด์ กระดูกพรุน กระดูกทับเส้นประสาท ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป เพียงคุณดื่มกาแฟ พีริชคอฟฟี่ คุณค่าที่มากกว่าคำว่าดื่มกาแฟ ด้วยนวัตกรรมสารอาหารบำบัด ผสมกาแฟโรบัสต้า แอนด์ อาราบิก้า ชนิดชงดื่ม หอม อร่อย ดีต่อสุขภาพ มีสารสกัดที่สำคัญคือ แคลเซียมแอลทรีโอเนต สกัดมาจากข้าวโพด แคลเซียมชนิดที่ละลายน้ำได้ดีมาก และคอลลาเจนไตรเปปไทด์จากจมูกปลาแซลมอน ช่วยสร้างผิวข้อใหม่ ยับยั้งการเสื่อมสลายของกระดูกอ่อนผิวข้อ ลดอาการปวด อาการอักเสบของข้อ ลดความเสี่ยงกระดูกพรุน และลดอาการปวดหลัง คอ ข้อต่อต่างๆ สามารถดูดซึมเข้าร่างกายได้เกือบ 100% ดีกว่าแคลเซียมคาร์บอเนตถึง 6 เท่า ลดขบวนการก่อการอักเสบ ด้วยสารสกัดจากงาดำ เสริมประสิทธิภาพด้วยสารสกัดจากมังคุด และสารสกัดขมิ้นชัน คนเป็นโรคเบาหวานก็สามารถดื่มได้ เพราะใช้หญ้าหวานแทนน้ำตาล คนที่มีโรคประจำตัว ความดัน ไขมันในเลือดสูง ก็ดื่มได้ เพราะใส่เปปไทด์จากถั่วเหลืองแทนครีมเทียม จึงไม่มีไขมันทรานส์ ดื่มได้ทุกวัน ไม่อันตราย กาแฟพีริชคอฟฟี่ คุณค่าที่มากกว่าคำว่าดื่มกาแฟ
ชีวิตประจำวันของแม่ค้านะคะ เดินกับยืนตั้งแต่เช้ายันเย็นค่ะ เป็นเวลามา 10 กว่าปีเนี่ยทำให้หม่อมมีอาการของการปวดขาปวดเข่า ฝ่าเท้าก็จะบวมค่ะ เวลานอนเนี่ยในทุกๆคืนเนี่ยจะรู้สึกว่ามันจะปวดแล้วมันก็จะตึงที่ขามาก ตื่นเช้ามาของทุกเช้าเนี่ยฝ่าเท้าหม่อมก็จะบวม แล้วก็การที่เราเดินมากๆมาเป็นเวลา 10 ปีเหมือนกับอาการของการสะสมทำให้ข้อเข่าของหม่อมเนี่ยเสื่อม ทีนี้หม่อมก็เลยคิดว่าถ้ายังเป็นอย่างเงี้ยมีผลกับอาชีพของเราแน่นอน หม่อมก็เลยไปหาหมอนะคะ ก็จริงๆหาหมอมาก็หลายหลายครั้งหลายรอบเหมือนกัน ทีนี้คุณหมอก็ให้ทั้งยากินแล้วก็ยาฉีด รวมถึงกับการที่เราไปนวดแผนไทยนวดแผนปัจจุบันเพื่อให้ช่วย แรกๆที่เราได้รับยาจากคุณหมอมาทั้งกินทั้งฉีดแล้วก็การนวดเนี่ยก็ทำให้เหมือนกับอาการของเรามันดีขึ้น แต่พอเราทำงานทุกวันสักระยะหนึ่งอาการก็กลับมาเหมือนเดิม เพราะหนึ่งก็คือเราไม่ได้นวดต่อเนื่อง แล้วยาเราก็เหมือนกับพอยาหมดอาการเหล่านั้นก็จะเริ่มกลับมาเหมือนเดิม ซึ่งหม่อมก็เลยคิดว่าเอ๊ะอาการที่เราเป็นอยู่เนี้ยการที่เราหาหมออย่างเงี้ยบ่อยๆ มันเหมือนกับเราแก้ปัญหาที่ปลายเหตุหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยมาคิดว่าถ้ายังเป็นอย่างเงี้ยมีผลกับอาชีพที่เราทำแน่นอน ก็ได้มาลองกับผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่ง เป็นอาหารเสริมรสกาแฟดื่มเนี่ยประมาณสัก 7 วัน ตัวร่างกายหม่อมเนี่ยเริ่มมีการเปลี่ยนแปลง อาการปวดขาที่หม่อมเป็นอยู่นะคะ ก็เริ่มดีขึ้น คลายขึ้น เส้นที่ตึงเนี่ยก็เริ่มคลาย ส่วนตื่นเช้ามาเนี่ยฝ่าเท้าที่บวมเนี่ยก็จะรู้สึกว่าลดอาการบวมลง ถ้าเพื่อนๆเนี่ยเป็นอาการเหมือนที่หม่อมเป็นเนี่ยหม่อมอยากแนะนำเลยค่ะว่าอาหารเสริมพีริสคอฟฟี่เนี่ยเพียงแค่คุณเปิดใจ คุณเปิดใจสามารถเปลี่ยนสุขภาพเปลี่ยนชีวิตของคุณได้ ลองดูนะคะ
ท่านนี่ชื่อนางนวมแสงโพดา แต่ก่อนนี่ไปไฮ่ไปภู ถ้าไปก็บ่แข็งแรงดอก ไปไสไปหาฉีดยาแหน่มันก็บ่หายบัดลูกมาซื้ออันนี้ให้กินกาแฟหมู่นี้ให้กิน มันก็ไคแหน่ก็รู้สึกว่าสบายเนื้อสบายตัวขึ้น แต่ก่อนนี่ลุกก็บ่ขึ้น เมื่อยปวดแข้งปวดขาเบิดบัดมากินอันนี้คือไคแหน่นะสำหรับอยากแนะนำให้หมู่เพิ่นพี่น้องพ่อใหญ่แม่ใหญ่กินนำแหน่ สิได้หายได้เซาคือสันนี่ล่ะ สิได้บ่เป็นหยังบ่เจ็บบ่ปวดกินข้าวก็แซ่บนอนก็หลับตั่ว